มีอีกคำถามหนึ่งค่ะอาจารย์เอ่อมีผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ลูกศิษย์อยากจะถามอาจารย์ คือตอนก่อนนอนขอขออ่านเลยนะคะอาจารย์ ตอนนอนก่อนที่จะเริ่มหลับมักจะได้ยินเสียงเหมือนอะไรระเบิด อยู่บนหัวนอน ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงตกใจต้องลุกขึ้นมาดูว่าอะไรระเบิดเสียงดังทุกครั้งเลยค่ะ ก็ฝากถามอาจารย์ว่าเป็นสภาวะอย่างไร แล้วก็ขอเสริมว่าชอบเพลงพาใจกลับบ้านมากเลย เพราะมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ เพลงนี้ดีนะ ในอนาคตเนี่ยคงจะดังได้ ได้ยินเสียงระเบิดในขณะที่นอน ตรงหัวเตียงแต่ก็ไม่มีอะไรใช่ไหม คือคือคืออย่างนี้นะ อันนี้เนี่ยนะ มันจะเกี่ยวกับตาที่สามของเรา ตาที่สามเนี่ย มันเชื่อมกับไอ้ pineal gland ของเรา pineal gland ภาษาไทยเขาเรียกอะไรไม่รู้ เขาเรียกทับศัพท์มั้ง pineal gland นะคะ คือไอ้ pineal gland ของเราเนี่ยนะ ทางฝ่าย ทางฝ่ายเอ่อ เมืองจีนนะคะ ปรัชญาเนี่ยของเมืองจีนเนี่ยนะคะเขาวาดรูปเนี่ยออกมา แล้วเขาพูดฟันธงเลยนะ ว่าวิญญาณของเรา location ของวิญญาณของเราธาตุรู้ของเราตัวใจของเราอะอยู่ณจุดตรงนี้ก็คือจุดที่ pineal gland คือธาตุรู้ของเรา consciousness ไอ้วิญญาณของเรานะมันเป็นเรื่องของพลังงาน นะคะ มันก็คือเนี่ยอยู่ตรงตรงเราเราเราจะเอาเอาเอาตามโมเดลเนี่ยของของทางคนจีนก็ได้ แล้วแล้วที่จริงของฝรั่งก็พูดแต่เรื่องของ pineal gland แล้วบางอาจารย์จะจะจะเอามาพูดวันหนึ่งแต่ขอขอขอเรียนรู้ก่อนนะคะแล้ว pineal gland ตัวนี้เนี่ยซึ่งก็คือเป็นตัวใจเนี่ยของเราก็คือเป็นเอ่อเอ่อวิญญาณขันธ์วิญญาณธาตุเนี่ยของเรานะคะมัน ก็คือตัวใจนะคะจะ ผูกพันเนี่ยกับตัวกายของเราเนี่ยโดยผ่านที่เขาเรียกว่า silver cord เส้นสะดือที่เป็น ที่เป็นเอ่อเป็นเป็นเงินใช่ไหม silver cord เนี่ย ก็คือเวลาที่เราฝันเนี่ยก็คือตัวใจเนี่ยของเราเนี่ยก็ออกไปออกไปเที่ยว ออกไปเที่ยวแต่ก็ยังผูกพันกับตัวนี้เนี่ยในลักษณะของ silver cord ก็ก็คือยังยัง connect กันอยู่ เชื่อมกันอยู่เมื่อฝันเสร็จเนี่ยพึงพร้อมก็กลับกลับมาก็กลับมาสู่ใน pineal gland มาอยู่ตรงนี้แล้วเอาโมเดลเนี่ยของของของฝรั่งคือพระเจ้าเนี่ยได้พูดถึงขันธ์ห้าวิญญาณขันธ์แต่ถ้าไม่ได้ให้ location ไง โอเค <laughs> location อันนั้นก็คือ pineal gland เนี่ยคือลักษณะเนี่ยของการเนี่ยสร้างองค์พระที่มีที่มีเนี่ยแหลมๆตรงนี้ นั่นคือคือลักษณะของ cone อะของไอ้ pine cone อะนะคะนั่นคือลักษณะของ ไพเนียล gland คือข้างในเนี่ยนะคะมันมันมันกลวง แล้วก็มันมีส่วนของน้ำแล้วในน้ำเนี่ยมันมีคริสตัลแล้วคริสตัลอันนี้นี่แหละนะคะเป็นที่อยู่เนี่ยของพลังงานที่เป็นธาตุรู้เนี่ยได้ ฉะนั้นเรื่องคริสตัลเนี่ยมันถึงสำคัญมาก เพราะว่าคริสตัลเนี่ยมันเป็น matter ที่มันใกล้ที่จะสามารถกลายมาเป็นเอ่อ intelligent being เนี่ยได้จำได้ไหมที่ที่มีไอ้คริสตัลอะไร photon belt photon belt ที่เป็น crystalline อ่ะเห็นไหมมันเชื่อมกันหมดเลยอ่ะที่มาทางระบบสุริยะจักรวาลเนี่ยนะคะแล้วเด็กที่เกิดใหม่เนี่ยเขาเรียกถึงเรียก crystal children crystal children อะไร indigo children น่ะนะคะเพราะว่าไอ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  structure เนี่ยของเราเนี่ยมันจะค่อยๆเปลี่ยนเนี่ยเป็น crystal base เป็น crystal base ฉะนั้นคริสตัลเนี่ยมันเป็นมันเป็นธาตุที่มันก็พัฒนาเนี่ยของมันที่พร้อมจะพร้อมที่จะ accommodate consciousness in the future เข้าใจไหมอ่ะโอเคนะคะ กลับมาที่คำถามเนี่ยของคุณนะคะ ฉะนั้นไอตัวธาตุรู้เนี่ยของคุณเนี่ยตรงนี้เนี่ยเวลาที่คุณนอนที่คุณนอนนะคะธาตุรู้ตรงนี้คือตัวใจเนี่ยของเรานะคะ มันสามารถไปเที่ยวเนี่ยได้ เที่ยวเนี่ยต่างมิติเนี่ยได้ เที่ยวต่างมิติได้ ฉะนั้นมันอาจจะเป็นไปได้ว่า เสียงระเบิดอันนั้นคือเสียงระเบิดของการไปเที่ยวต่างมิติ ต่าง dimension ของคุณ เพราะบางคนเนี่ยนะคะมันง่ายต่อการที่เนี่ยตรงนี้เนี่ยออกมาเนี่ยได้ง่าย คือคุณไม่จำเป็นจะต้องหลับปุ๋ยที่จะต้องฝันเนี่ย เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เขาฝึกมาดีแล้วอะอย่างพวก remote viewer อะ remote viewing อะดูไกลอะมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ meditation ทั้งนั้นเลยนะคะเอ่อพวก remote viewing เนี่ยเขา train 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 ไอ้ทักษะของเขาอะในการที่จะเอาธาตุรู้ของเขาก็คือ mental self ของเขาคือตัวใจตาใจเนี่ยของเขาเนี่ยออกไปหาข้อมูลในสิ่งที่เขาต้องการที่จะหาเข้าใจไหมนะคะกับ target เนี่ยของเขานะคะเอ่อ sorry เอ๊ะมีใครที่ยังไม่ได้ปิดไมค์เนี่ยช่วยปิดหน่อยนะคะ ยกเว้นลูกปัดนะคะ ยกเว้นลูกปัดไม่ต้องปิดนะคะ คนอื่นเนี่ยขอให้ปิดนะคะพวกพวก remote viewer เนี่ยอันนี้เนี่ยเป็นทักษะของเขาเป็น skill ของเขา ที่เขาพอมี target อะไรมาเนี่ยเกี่ยวข้องกับอดีต เกี่ยวข้องกับอนาคตนะคะเพราะว่าเพราะว่านอกมิติอันนี้เนี่ยเรื่อง time เนี่ยมันไม่ใช่ linear มันไม่ได้ว่าต้องต้องเป็นเส้นเนี่ยอย่างนี้อดีตปัจจุบันอนาคตมันเนี่ยมันซ้อนอะไรต่ออะไรกันหมด ฉะนั้นอดีตอนาคตเนี่ยมันซ้อนซ้อนเพราะฉะนั้นเขาสามารถไปดูได้จะดูอดีตก็ได้ดูอนาคตเนี่ยก็ได้มันซ้อนซ้อนกันอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็คือความสามารถที่พระเจ้าของเรามีนะคะเนี่ยจุตูปปาตญาณปุเพนิวสานุสติญาณฉะนั้นกลับมาที่ตรงนี้ เออเออกลับมาที่ตรงนี้เนี่ยว่า เสียงระเบิดอันนั้นมันเป็นไปได้ว่า ธาตุรู้ของคุณ นะคะตัวใจน่ะตัวใจเราสร้าง character มันตัวใจของคุณในขณะที่นอนหลับเมื่อบางคนนอนหลับไปเลย ยังไม่ได้ทันนอนเลยนะ คุณก็เริ่มที่จะเห็นอะไรแต่อะไรมีเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับฝันนะแต่ก็ยังตื่นอยู่อะ ลูกปัดเคยมีไหมอาจารย์เนี่ยบ่อยเลย นะคะคือคือคือแต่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 มันเหมือนกับว่าไอ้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 ตัว conscious เนี่ยของเราตรงนี้เนี่ยมันมันก็มันเบลอไง <laughs> มันเหมือนกับว่าเนี่ยหลุดไปเนี่ยอีกโลกหนึ่งแล้วก็เห็นเหตุการณ์เห็นอะไรต่ออะไร ฉะนั้นอันนี้เนี่ยเป็น คำอธิบายอันเดียว ที่น่าจะอธิบายเนี่ยได้ว่าเสียงอันนั้นอาจจะเป็นเสียงเนี่ยของเหตุการณ์ในอีกมิติหนึ่งที่คุณไป เข้าใจไหมแล้วการรับรู้นะคะ มันก็ยังคง connect กับไอ้ visual cortex ของเรา visual cortex เอ่อภาษาไทยเขาเรียกอะไร ก็คือสมองนะคะในส่วนหนึ่งเนี่ย visual cortex เนี่ยมันก็จะมีเส้นประสาทอะไรต่ออะไรที่ที่เชื่อมกับตาเนื้อของเรา ที่เชื่อมกับตาเนื้อของเรา แล้วก็เชื่อมกับไอ้ pineal gland ของเรา ก็คือตาใจ pineal gland นั่นนะคะไอ้ pineal gland ของเราที่บอกว่าที่เป็นรูปโคนเนี่ยนะคะไอ้ pine cone ตรงตรงนี้เนี่ยที่มาเป็นพระเศียรเนี่ยของของที่สร้างเจดีย์ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็ pine cone นี้นะมีอยู่โดยทั่วไปเลยนะคะนี่ก็คือเนี่ย pineal gland นะคะเอ่อ structure ของมันของ pineal gland ตรงนี้ structure ของมันนะคะเหมือนกับ ตาของเราเลย นะคะมีการ wiring มีการอะไรต่ออะไรเนี่ยเหมือนกับตาเนื้อของเรา ฉะนั้นตาที่สามฉะนั้นการที่เขาใช้ว่าตาที่สามเนี่ย inner eye เนี่ย third eye มันไม่ผิดเลย มันไม่ผิดเลยตรงนี้เนี่ยเรื่อง pineal gland เนี่ยนะคะมันเป็นความรู้ของพวกมนุษย์ต่างดาวของอียิปต์โบราณของแอตแลนติสที่เขามีมาโดยตลอด มันจึงอยู่ในอยู่ในเดี๋ยวอาจารย์ต้องเอาหาภาพให้ดูเนี่ยทีหลัง นะคะฉะนั้นเรื่อง pi cone เนี่ยมันจะอยู่ในภาพในอียิปต์นะคะมีมีมนุษย์ต่างดาวของพวกอนูนากีเนี่ยถือไอ้ pi cone เนี่ยอยู่ตรงนี้เลย ถือ pi cone เนี่ยอยู่เลยนะคะแล้วก็ถ่ายทอดเนี่ยกันกันมาเรื่อยอย่างไรก็ตามนะคะ pineal gland เนี่ยของเรากับตาของเรานะคะมีระบบประสาทที่ไปยังไอ้ visual cortex visual เนี่ยก็คือการเห็น visual คือการเห็นนะคะไอ้ cortex ก็คือสมองอ่ะส่วนที่จะมาแปลงเป็นภาพให้เราเห็น เป็นภาพนะคะเป็นอะไรต่ออะไรเนี่ยให้เราเนี่ยได้รับรู้เป็นความคิดอะไรต่ออะไรเข้าใจไหมฉะนั้นฉะนั้นมันก็ยังทำงานอันนี้เนี่ยเหมือนกันฉะนั้นคุณก็นี่คือสาเหตุที่คุณได้ยินเสียงก็คือว่าตัว pineal gland ก็คือตาที่สามในนี้แหละไปเห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างแล้วมันก็ยังเชื่อมกับไอ้ visual cortex มันก็ทำให้เราเนี่ยเห็นทั้งภาพเห็นทั้งได้ยินทั้งเสียงด้วย นี่คือเป็นเป็น คำอธิบายเนี่ยอันเดียวที่เราสามารถที่จะนั่นได้ถ้าสมมุติว่าไม่มีไม่มีใครทำเสียงอะไรเนี่ยอยู่ใกล้ๆในมิตินี้ในมิตินี้ก็ต้องเป็นเรื่องของมิติอื่น เรื่องของมิติอื่นแล้วแล้วคนที่นั่งสมาธินะคะ คนที่นั่งสมาธิอย่างเมื่อเช้านี่อาจารย์นั่งเนี่ยนะคะอาจารย์ก็ไอตาใจนะคะก็ก็เห็นนะคะหน้าตาเนี่ยของผู้หญิงคนหนึ่งโอ้โหชัดเจนมาก ชัดเจนมากเนี่ยเหมือนกับเห็นอย่างนี้อย่างนี้แหละชัดเจนมากแล้วแล้วตาของผู้หญิงคนนั้นนะคะยังมองคือยังสบตากับอาจารย์ด้วยก็คือสบตากับไม่ใช่ตาเนื้อของเราสบตากับตาใจของเราตาที่สามของเรา ซึ่งอันนี้อาจารย์เห็นบ่อยมากในสมาธิ ก็หมายความว่าในสมาธิของเราเนี่ยไอตัวไอไพโนแกลนของเราไอไอตาใจนี่แหละตาใจของตัวใจตัวใจของเราอะร่อนไปละ แร่นไปละนะคะไปนู่นนั่นนี่แล้วก็จะไปเจอนู่นนั่นนี่อะไรต่ออะไร แล้วก็แล้วก็เห็นมันจึงชัดเจนไงเหมือนกับตาเนื้อเห็น ฉะนั้นคนที่นั่งสมาธิแล้วเห็นอะไรข้างในที่เราเรียกนิมิตนิมิตเนี่ยมันก็เห็นแบบชัดเจนเนี่ยเหมือนกับเหมือนกับตาเนื้อเนี่ยเห็น ซึ่งมันเหมือนกับพวกพวก dream ความฝันว่าทำไมมันจริงมากเพราะว่าความฝันที่มันจริงเนี่ยมันเป็นกิจกรรมของตัวใจ กิจกรรมของตัวใจที่ไปอีกมิติหนึ่ง ที่ไปอีกมิติหนึ่ง นะคะแล้วก็ไปหาความรู้หาหาประสบการณ์อะไรแต่ว่าเราเพราะว่าเรายังไม่ได้ไม่ได้ตายไงฉะนั้นเรายังเชื่อมกับ physical body ตัวกายอันนี้เนี่ยอยู่ เขาเรียกว่า silver cord silver cord ก็ใช่ไหมฉะนั้นฉะนั้นคนที่ใกล้ตายนี่นะคุณต้องระวังนะคะเอ่อคุณอย่าไปยื้อ คุณอย่าไปยื้อยุดฉุดเขาเอาไว้คนที่ใกล้จะตายเนี่ยนะอย่าไปร้องห่มร้องไห้โอ้อะไรต่ออะไรต่อหน้าต่อตาเนี่ยเพราะว่าเพราะว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยไอ้ silver cord เนี่ยระหว่างตัวกายกับตัวใจเนี่ยจำเป็นจะต้องตัด จำเป็นจะต้องตัดแล้วก็ปล่อยให้วิญญาณเนี่ยของเขาเนี่ยไป ตามวิถีทางที่เขาจะต้องไปแต่ถ้าสมมุติว่าญาตินะคะร้องห่มร้องไห้อะไรต่ออะไรพยายามจะยึดเอาไว้ จิตวิญญาณตรงนั้นก็ยังผูกพัน ก็ยังผูกพันก็ยังก็ยังกอดรัดเอาไว้อยู่ฉะนั้นสายสัมพันธ์อันนี้เนี่ยไอ้ไอ้ silver cord อันนี้เนี่ยเส้นสายสะดืออันนี้เนี่ยระหว่างตัวกายตัวใจมันตัดไม่ได้ ตัดไม่ได้ก็ยังจะยื้อยุดอยู่ตรงนั้นซึ่งมันไม่ค่อย healthy เท่าไหร่ฉะนั้นคนใครที่มีญาติที่เรียกว่าอยู่ในวัยที่ใกล้ตายเนี่ยคุณจะต้องพูดให้เขาสบายใจ ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะตัดอันนี้เนี่ยไปเพราะว่าจะมีพวกดวงวิญญาณอะไรต่ออะไรพวกเพื่อนฝูงญาติอะไรต่ออะไรเนี่ยมารับไป มารับ เอ่อวิญญาณอันนี้ไปเนี่ยจะอุ้มไปอ่ะจะอุ้มไปแต่ทีนี้เนี่ยมันจะอุ้มเนี่ยไปไม่ได้ถ้าสมมุติว่า silver cord อันนี้เนี่ยไม่ได้ถูกตัด เพราะความห่วงใย คุณต้องไปอ่านเรื่องอ่านเรื่องเนี่ยสวรรค์อะไรนะสวรรค์มีจริงอะนะคะเพราะว่าบางคนที่เขาที่เขา trauma มากนะคะผ่าน trauma เนี่ยจากการจากขั้นตอนของช่วงที่ตายเนี่ยมากนะคะไปแล้วเขาจะต้องเอาไปบำบัดจะต้องเอาไป heal นะคะเอ่อ ใช่จะต้องเอาไป heal นะคะจะต้องจะต้องไปอยู่ในสถานที่ที่เขาเนี่ย heal ก็คือว่าจะต้องนอนเนี่ยอีกนานเลย กว่าที่จะให้ชินเนี่ยว่านี่เขามาอยู่อีกมิติหนึ่งแล้ว แต่แต่สิ่งสำคัญที่คุณต้องรู้ก็คือว่าตัวใจซึ่งเป็นตัวจริงของเราตัวนี้เป็นอมตะมันไม่ตายแค่แค่เดินทางต่อในขณะที่ตัวนี้รูปขันธ์มันแค่ดินน้ำลมไฟพลาสมาเท่านั้นเอง เข้าใจไหมมันมันไม่ใช่ตัวจริงมันเป็นแค่เปลือก เป็นแค่เปลือกที่เราไปกอดรัดเอาไว้อะนะคะฉะนั้นตัวนี้เราเราจึงใช้คำว่าตายแล้วคำว่าตายเนี่ยแหมมันให้ negative emotion มากมันให้แบบคนก็หวาดกลัว ฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้คุณจะต้องพยายามฟังนะคะความรู้ของอาจารย์ในเรื่องก่อนอวิชชาเพราะหลายคนเนี่ยพูดมาแล้วนะคะว่าความรู้ก่อนอวิชชาที่รู้เรื่อง soul plan รู้เรื่องการหาประสบการณ์อะไรเนี่ยของของมือคาบ้านเนี่ยนะคะมันทำให้เขาเนี่ย ยอมรับความตายเนี่ยมากขึ้นแล้วก็เข้าใจเนี่ยเป็นเรื่องของ paradigm shift เลยล่ะนะคะเข้าใจนะคะ บริบทของชีวิตเนี่ยในอีกในอีกระนาบหนึ่งที่ทำให้ความกลัวตายเนี่ยหายไปน้อยลงไปเยอะเลย นะคะฉะนั้นอาจารย์เนี่ยมีความรู้ที่ support นะคะทั้งหลังอวิชชาก็มีก่อนอวิชชาก็มี นะคะแต่ว่าความรู้ ชีวิตของตัวเองมันจำเป็นที่จะต้องมีที่จะต้องเป็น Open Book เนี่ยให้กับเราเพราะว่าอาจารย์ไม่มีเครื่องแบบของพระชีเข้าใจไหมฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นเหมือนกับ endorsement เป็นเหมือนกับเป็นใบประกาศ เป็นใบประกาศที่ว่าทำไมต้องฟังผู้หญิงคนนี้ โอเค อาจารย์เหนื่อยแล้ว I'm tired เดี๋ยวต้องไปหาย่า ย่าไม่ค่อยดีเลย คืนสุดท้ายที่อาจารย์ไป ไปเฝ้านะคะตอนนี้ต้องสองคน เฝ้ากับแบลลี่อาจารย์ก็ให้แบลลี่ขึ้นไปนอนข้างบนบอกว่าถ้าติดขัดก็จะเรียกอาจารย์ก็นอนอยู่ข้างล่างนะคะแล้วก็ย่าก็พวก carer มาก็ให้เข้านอนตอนสามทุ่ม ตอนสามทุ่มนะคะแล้วแล้วเขาก็ ท่านก็นอนโอ้โทษทีนะคะ โทษที เอ่อ นะคะ ท่านก็นอนไปแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ เดี๋ยวนะ remove pin แล้วปรากฏว่าสี่ทุ่มห้าทุ่มท่านก็นอนไม่หลับ นะยึกยักยึกยักอาจารย์ก็เข้าไปดูจับมือ แกก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวลน่ะข้างในนะคะวิตกกังวลคิดมากแล้วก็พูดหน้าเนี่ยนะคะแบบ ไม่ดีเลยอ่ะนะคะแล้วก็อาจารย์ก็จับมือแกนะคะให้แก บอกว่าไม่ต้องตกใจไม่ต้องอะไรแต่อะไรนะคะแล้วแกก็พูดบอกว่า ฉันไม่รู้อยู่ที่ไหน I don't know where I am I don't know where I am ไม่รู้ไม่รู้ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนฉันอยู่ที่ไหนอะไรคือไม่รู้ นะคะแล้วก็มีช่วงหนึ่งจ้องหน้าอาจารย์แล้วก็บอกว่า who are you บอกเธอเป็นใครอ่ะโอ้โหอาจารย์เนี่ยนะใจหายวาบเลยนะบอกว่านี่ซูไงแม่ซูซูเนี่ยแบลลี่ก็อยู่ตรงนี้ นี่ไงลูกชายลูกสะใภ้อยู่ตรงนี้แม่ไม่ต้องห่วงนอนนอนนอน แล้วก็ เที่ยงแกก็มีนอนบ้างเที่ยงคืนเที่ยงคืนกว่าก็ลุกขึ้นมานั่งอยู่บนเตียงอาจารย์ก็ต้องลุกขึ้นมาพาแกนั่งกันกระโถนตีห้าครึ่งก็แกก็นั่ง นั่งอยู่ขอบเตียง ก็ต้องการนั่งกระโถนนะแต่เราก็ต้องเนี่ยคอยฟังอยู่แล้วก็มีกล้องเนี่ยดูอีกห้องหนึ่ง นะคะฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกว่าพวกลูกๆเนี่ยก็เหนื่อยกันเพราะแต่ละคนนะก็ไม่ใช่ว่าหนุ่มสาวกันที่ไหนอะ โรเบิร์ตเนี่ยพี่ชายแบลลี่เนี่ยเจ็ดสิบสองแล้ว นี่สองคนนี่ก็หกสิบแปด นะคะน้องสาวก็เนี่ยอยู่ที่หกสิบห้า หกสี่หกสิบห้าแต่ละคนก็เหนื่อยแล้วก็แต่ละคนก็มีครอบครัวเนี่ยของตัวเองฉะนั้นตอนนี้เขากำลังพูดถึงเรื่องการที่จะต้องให้ญาติเนี่ยนะคะไปที่ ไปที่บ้านพักคนชรา ดูก่อนว่าได้ไหม ถ้าแกไม่อยู่ไม่ได้ เราก็จะพาท่านกลับ จะพาท่านกลับ แล้วก็สามสี่วันก่อนก็บอก ฉันไม่อยากอยู่ละ I don't want to live I don't want to live ไม่อยากอยู่ละ ไม่อยากอยู่ละ นะคะ มันก็เรียกว่าถึงใกล้อายุไขแล้วล่ะอาจารย์ว่าเนาะ ใกล้อายุไข แต่ว่าพวกลูกของเขาเนี่ยนะคะเรียกว่าดูแลตั้งแต่พ่อมาถึงแม่นะสามปีกว่าเนี่ยนะต่อเนื่องเลย ตั้งแต่พ่อมาแล้วก็คิดว่าพ่อเสีย แม่จะมีช่วงที่ดี แต่ปรากฏว่าพอพ่อเสียปุ๊บเนี่ยแม่ก็ลงเลย เราก็เลยดูแลต่อเนื่องมาตลอดฉะนั้นพวกเขาว่าเหนื่อยแบลลี่เนี่ยยอมรับเขาเหนื่อยเหนื่อย ก็ยังดีว่าอาจารย์เนี่ยอยู่แถวนี้ <laughs> นะคะ อาจารย์ยังอยู่แถวนี้ก็ยังพอช่วยพวกเขาเนี่ยได้บ้าง ฉะนั้นงานอาจารย์เนี่ยไม่อยู่คือถ้าไม่งานของเราก็งานของเขา อ่ะโอเคนะคะ อาจารย์ต้องขอตัวแล้ว เดี๋ยวไปเยี่ยมเยี่ยมย่าก่อน ไปเยี่ยมย่าก่อน แล้วก็เราค่อยว่ากัน ส่วนเรื่องของ Deem Device อาจารย์จะอัปเดตให้นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันวันพุธ เจอกันวันพุธ